มาอยู่กับผม Enderloading กับ map Minecraft Island Survivor Survivor Island นั่นแหละ อ่ะ เราจะมาเล่นกันต่อเลยนะครับ เอ๊ะ แกะมี2ตัวเหรอ เนาะดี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  วันนี้เราคงจะแบบไม่ค่อยมีอะไรมาก ต่อจาก part ที่แล้วก็ ทำบ้านต่อ นี่ได้แล้วได้แล้วแล้วได้ทอแล้วคบเพลิงแล้ว คบเพลิง ตึง ตึง จึง เย่เย่ อากมาดูอิงกุ้งกุ้งยิงมา ช่วงนี้ก็เรียนนะครับ ไม่ค่อยแบบ อัดคลิปหรอกนะ ปลูกต้นไม้ ผมเพิ่งมาดูคลิปของผมนะ ผมเพิ่งรู้ ตอนนี้ ปลูกใกล้ไป นี่ด้วย ผมเพิ่งรู้เนี่ยว่ามันปลูกใกล้เกิน นี่ตรงนี้ ทุกคนได้ยินเสียงผมไหมเอ่ย ถ้าใครดูแล้ว ผมลืมไป ไอคลิปก่อนๆนะครับ Terraria เนี่ย <laughs> ผมลืม ให้ช่องของคุณ ด็อกเตอร์จ็อกเกอร์นะครับ ลืมเลยเนี่ย ลืมจริงๆอ่ะ ลืมจริงจัง โอ้เขาบอกว่า ด็อกเตอร์จ็อกเกอร์เนี่ยเขามาบอกผมเลยว่าทำไมไม่ให้ลิงก์ช่องเลย ไม่เป็นไรขอโทษแล้วกันนะ ขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษจริงๆนะ มืดหน่อยไม่เป็นไรนะครับนะขอร้องนะมืดหน่อยไม่เป็นไรหรอก เนาะผมว่าเอาแค่หินก็พอละ หินใหญ่ หินใหญ่ ใครอยู่ จังหวัดอะไรคอมเมนต์บอกกันนะครับผมอยากรู้จริงๆนะ ถ้าคลิปนี้จบก็คงจะอัด Terraria ต่ออ่ะ เพราะว่ากำลังมันเลย Terraria เนี่ย ตอนนี้Terraria นะครับ พูดถึง Terraria เนี่ย ผมทำ ไปค่อนข้างเยอะแล้วสร้างบ้านเยอะมาก ไม่ก็ใหญ่มาก ก็ไม่ค่อยใหญ่มากหรอก ก็ แต่ของแบบ ชุดกงชุดเกราะก็เหมือนเดิมนะครับ ตรงแรกก็เพิ่มมาขึ้นนิดนึง ส่วนอาวุธสายเวทยังไม่มีเลย รออัดในคลิปเพราะว่า อาวุธสายเวทเนี่ยกลัวทุกคนแบบ ไม่ได้เห็นว่ามันมาจากไหน ผมก็เตรียมสู้บอส skeleton เพื่อให้คุณเจเจด็อกเตอร์โจ๊กเกอร์เนี่ย ไปทำตามนะครับ มันไม่ยากหรอกสู้บอสตัวเนี้ย แต่ก่อนอื่นเนี่ย คุณต้อง ฆ่าบอส2ตัวก่อน นั่นก็คือ Eye of Cthulhu กับ Eater of Worm นะ เพราะว่าไอ้สองไม่ก็ฆ่าแต่ Eater of Worm นะครับ โทษครับโทรศัพท์เป็นปัญหา ขอเวลาสักครู่นึงได้ไหมพี่ ครับมาต่อเลยครับเมื่อกี้แก้โทรศัพท์นิดเดียวแป๊บเดียวจริง2 วิไม่รู้จะตัดทำไม กลัวทุกคนเมาหัว มึน เมื่อกี้แบบจริงๆนะเมื่อกี้ หน้าจอสั่นแบบ ปุ๊บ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 เลยนะเช็ดเช็ดเช็ดหน้าจอเนี่ยกระโดดบอย อ๋อไม่มี sapling อีกโอ้โห ลืมไปผมมีอีกอันนึงนี่นะเทียน ทีนี้ก็เลยลงเหมืองแบบยาวๆแล้วผมลืมบอกไปนะครับ ผมบอกไปตั้งแต่ part ที่แล้วว่า คลิปนี้จะเอา True Block เอ้ยวะนั่นแหละมั้ง มาด้วยแต่ขี้เกียจโกงไป ก็จะมาหาแร่เฉยๆไม่เสียของหรอก แต่เราก็จะบอกว่า เอาผมเคยบอกไว้ว่า ผมอ่ะจะเอา quest 15 quest ใช่ไหม ตอนเนี้ย เริ่มคิดออกแล้วอันเดียว อันสองอันนี่แหละ อันแรกเลยก็คือ ทำ Cobblestone Generator 2 ทำ หาแร่ครบทุกชนิด รวมถึง emerald ด้วยนะ 4 ตกปลาครบทุกชนิด ปลาอย่างเดียวนะครับ 5 5อะไรดี นี่คิดสดเลยนะ จะเอาอะไรเดี๋ยวคิดสดเลย 5 เอาอะไรดีเนาะ งั้นทุกคนช่วย เอางั้นเอา สร้าง iron golem 1ตัวเลยไหม ไม่เอาดีกว่า มันไม่มีฟักทองนี่นาลืมไป งั้นเอา เหล็ก เป็นบล็อก 4 บล็อก นะ แล้วก็เหล็กธรรมดา 64 ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะ quest อะ แต่ผมไม่ใส่ใน description นะ ใส่ part 3ดีกว่า เพราะว่าได้หาแบบมาครบๆเลย อีกอย่างหนึ่งขยายเกาะให้ใหญ่กว่าเดิม ค้นพบสัตว์ทุกชนิด ตอนนี้ผมค้นพบแค่แกะ แมวนี่ขอตัดไปเลยนะ หมานี่ก็ตัดไปด้วย สัตว์ที่สามารถเลี้ยงได้ แบบมีกินอาหารได้ก็มีแกะ ไก่ วัว ส่วนหมู นั่นแหละจะหาหมู หมู อ่ะ ทำอะไรต่อดี อ๋อ เอาทอช ไปปักให้ทั่วเกาะ ผมลืม เจอน้องแสนดีไม่ได้คุยกันนานละ ปึ๊ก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  ผมจะทำ episode นะครับ เดี๋ยวผมขอ เรื่องนี้จบปุ๊บ เดี๋ยวก็แปะลิงก์ของคุณ ด็อกเตอร์ โจ๊กเกอร์ นะ ก็ขอมาก็เปิดไป ก็ขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าไอคลิปที่ผ่านมาเนี่ย ไอคลิป Terraria Wizard เนี่ย ไม่มีอ่ะ ขอโทษด้วย มันลืมจริงๆ ลืมจริงจังอะนะ ไอ้นั่น นี่เจ็บหัวนะ วันนี้ขออัดยาวๆได้ไหม10 นาที 10 นาทีพอ แล้วก็ไปอัด Terraria ต่อ ถ้าใครชอบ ซีรีส์อะไรก็มาบอกผมนะ ผมได้ทำคลิปซีรีส์นั้นนะเป็นหลัก แล้วก็อย่าลืมนะ แชร์นี้ลง Facebook ด้วย แชร์ให้ทุกคนเห็นด้วย ตอนแรกก็จะบอกไม่บอกให้แชร์นะเนี่ย แบบใครอยากดูก็ดูอะ แต่ก็แชร์ผมอยากได้ subscribe ก็พอแล้ว เอาแค่10 20 30 sub ก็พอ พอแค่นี้แต่มันก็ดีใจแล้วอะ ขอแค่นี้ก็พอแล้วนะ ผมขอร้อง เอาแค่นี้แหละ ก็แบบจะได้ขึ้นสวรรค์แล้วแค่นั้นอะ ไข่ไก่ ไข่ไก่นี่มันมีความเชื่ออะไรหรอกนะ ก็แค่โยนไปเรื่อยๆนี่แหละ วนฟ้า เจ็บหัว หัวชนกีตาร์ กีตาร์พ่อ ไม่ใช่กีตาร์ผม ผมไม่เล่นกีตาร์อยู่แล้ว ผมหวังไว้ว่า ทุกคนจะชอบช่องนี้ ที่ผมเคยบอกว่าช่องนี้เกี่ยวกับช่อง Redstone ของ Minecraft ผมคงทำไม่ได้แล้วล่ะ ไม่ก็ทำไปบางครั้งจะมาบางครั้งนะ Redstone เอ้ยโทษทีผมฟังหลุด แป๊บนึงนะครับ โอเค มาต่อ ช่อง Redstone ของ Minecraft เนี่ย ผมคงจะมีแบบบางครั้ง ไม่ใช่แบบเป็นหลักๆก็มั่งมา คงแบบมีบางครั้งมา โทษทีพ่อ อาจจะแบบมาบางครั้งบางคราว ไม่อาจจะมาตาม อะไรมากมาย ตรงนี้น่าจะทำเป็น ฟาร์ม greenhouse เรียนแบบ Stardew Stardew แคสหรือเปล่า ไม่ ตอนแรกว่าแคสแต่คอมเล่นไม่ได้ นั่นแหละ <laughs> คอมเล่นไม่ได้นี่แบบ ช่วยสวยช่วยที่จุด ตอนแรกอะ รัก Stardew มาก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  ผมลืมบอกนะ น้องแสนดีมีบั๊กอย่างหนึ่ง เวลาให้กระดูก ให้อาหาร มันก็จะแบบ อันนั้นไอ้นั่นแหละ ถ้าใครให้ของหมากินอ่ะ ลืมไปวันนี้วันใหม่นี่นะ เปิด monster เริ่มท้าทายแล้วนะ ได้บ้านหลังนึงก็โอเคแล้วเนาะ เฮ้ย ลืมไปที่เหล็กมานี่นะ เหล็ก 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 เอาเหล็กไปเผาก่อน เผาทั้งหมด4อันใช่ไหม เราจะตัดขนแกะกัน ไม่มีเตียงนอนรอดพ้นจากกลางคืน ก่อนอื่น ผมลืมบอกไป ถ้าอันเนี้ย ผมบอกไปแล้วมั้ง เตียงต้องวางกับบล็อกเต็มๆ อันนี้คือเรียกว่าบล็อกเต็ม มันคือเรียกบล็อกไม่เต็ม ถ้าคุณวางสองอันเนี้ย ก็ไม่ได้เหมือนกัน ต้องวาง บล็อกเต็มๆ คุณจะเอาดินก็ได้ หรือไม้ก็ได้ ถ้าคุณพึงประสงค์พอ แต่ถ้าคุณอยากให้มันเกิดในบ้านเนี่ย คุณควรข้างๆอ่ะ ควรจะมีบล็อกที่ เต็มๆ หรือจะวางแค่สลับสองอันติดกันอย่างนี้ก็ได้ เพราะผมจะวางสองฝั่งนะ จึ๊บ จึ๊บ โอเค เข้าใจนะครับ อ่ะ เหล็กใส่เถอะ อันแรกเลยเราควรที่จะมีที่สุดอ่ะ ก็ต้องเป็นที่ตัดขนแกะ ได้ละ ไป เดี๋ยวเราว่าจะทำเป็น เอาหินล้อมรอบ อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้นั่นอะ รั้วหินล้อมรอบเกาะนะครับ เพราะว่า พวกเนี้ย มันจะดีอย่างหนึ่ง monster อะไรก็จะเกิดง่ายขึ้น เกิดง่ายขึ้นมากมากมาก จึ๊บ เดินสะดวกด้วย แบบทางพวกเนี้ย เบื่อที่สุดเลย วางหิน เสาะรั้วหิน โอ้โห เพิ่งมาเห็น 10 นาทีแล้ว งั้นแถมให้ 11 นาที โอเค ขอจบ คลิป เพียงเท่านี้นะครับ มา ได้เวลา ready go ถ้าคุณชอบมากๆ อย่าลืมกดไลค์ ชอบน้อยๆ กด Subscribe นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ